สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยครับผมกับช่างโต้งคนมักสีนะครับเมื่อนี้กับมาส่งเครื่องสีข้าวกับลูกค้าครับผมอยู่ที่อำเภอพังโคนนะครับผมจังหวัดสกลนครนะครับผมรุ่น เค เอ็ม ยี่สิบ Plus Super Turbo คู่นะครับผมบดรำละเอียดออกมารอบเดียวนะครับ สีข้าวเปลือกเป็นข้าวสารออกมาได้ในรอบเดียวนะครับผมคัดแยกสิ่งเจือปนออกแยกฝุ่นมอดแมงค่ายเขาในหนาออกนะครับผม เศษฟางเศษไม้เศษหินเหล็กน็อตตะปูนะครับแยกเข่าที่หนึ่งนะครับผมเป็นง่ามมือสวยนะครับผมเข่าที่สองนะครับเข่าปลายแล้วกับบดล่ำออกมาเป็นล่ำละเอียดตั้งแต่การสีครั้งแรกครับผม นะครับอ่า นะครับผมเดี๋ยวที่ห้ามให้เบิ้ง นะครับ อ่าโอเค นะครับ นี่ครับคุณพ่อ หุ่นปานห้ำ
น้ำมอนดี
เออผมมีแกบเลยนะครับสีออกมาได้เป็นห้ำเลยนะครับผมรุ่นพิเศษนะครับ ของของเฮาเฮ็ดเองนะครับผมตัวนี้คิดค้นเองนะครับโดยทีมงานช่างโต้งนะครับผม นะครับ ของเฮายังสาธิตจริงรีวิวจริงตรงปกบจกตาครับผม รับประกันดูแลหลังการขายนะครับมีอะไรบริการทุกชิ้นส่วนนะครับผมมาสาธิตนะครับเองให้ฮอดบ้านฮอดซองนะครับสอนวิธีการใช้งานที่ถูกต้องให้กับลูกค้านะครับผม นะครับ เพื่ออายุการใช้งานของเครื่องนะครับผม นะครับผมฝากไว้กันด้วยนะครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผม อ่าเป็นกำลังใจช่างโต้งให้ด้วยครับผมเพจคลิปสาระนะครับผม อ่ามีสาระเนี่ยผมมีสาระเนี่ยนะครับผมปะปนกันไปนะครับผม เรื่องสีไว้ใจเรานะครับผม อ่าฝากไว้กันด้วยครับผมสวัสดีครับ